สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Ten Cave House of Toys วันนี้ไม่ได้มารีวิวของเล่นนะครับ แต่เราจะมาพูดถึงหนังแล้วก็ series ของ Marvel ปี 2022 นี้ว่ามีเรื่องอะไรกันบ้าง เริ่มต้นที่เรื่องแรกของปี 2022 กับ series moonknight นะครับ 30 มีนาคมนี้สตรีมมิ่งดูได้แล้วทาง Disney Plus มีทั้งหมด 6 ตอน เดี๋ยวไปดูกันว่าฮีโร่คนใหม่ของเรานั้นจะเจ๋งแค่ไหน แล้วก็ต่อมาครับกับ Morbius นั่นเอง 31 มีนาคมนี้ดูได้ที่โรงหนังนะ รอมานานมากเลื่อนฉายมาเป็นปีแล้วกับ Vampire Morbius ต่อมากับเรื่องที่ 3 ครับกับ doctorstrance in the Multiverse of Madness นั่นเองนะครับ ได้เห็นตัวอย่างกันไปแล้วนะ แล้วหลายๆคนก็รอดูกันอยู่นะครับ เห็น character เยอะมากนะในเรื่องนี้ มีคนหนึ่งน่าสนใจมากก็คือน้อง American Chavez น้องมาจากไหนน้องเป็นใครมีพลังยังไง เดี๋ยวไปรอชมกันในหนังนะครับ แล้วก็ตัวร้ายเนี่ยสรุปไม่รู้ว่าเป็นใครกันแน่ จะเป็น Scarlet Witch เป็นมอดูหรือว่าเป็นแค่กาการโทส แต่ที่แน่ ๆ ที่เห็นแล้วก็ confirm แล้วนะครับ ก็คือ Professor Xavier มาแน่นอนจาก X-Men 4 พฤษภาคมนี้ที่โรงหนังครับไปรอชมกันได้เลย เรื่องที่ 4 ของปี 2022 กับ series Miss Marvel น้องกามาลานะครับคามาลา มีตัวอย่างปล่อยออกมาให้ดูแล้วนะครับ น่าดูมาก ๆ เลยนะ สามารถรอดูได้ทาง Disney Plus วันที่ 8 มิถุนายนนี้ครับ และต่อมาครับกับเรื่องที่ 5 นะครับ Thor Love and Thunder นะครับ หรือว่า Thor ภาคที่ 4 นั่นเอง ภาคนี้เราจะได้เห็นเจนฟอสเตอร์อยู่ดีๆ ก็มีพลังได้ยังไง ถือค้อนเมลเนียได้ด้วย แล้วเราก็จะเห็นพี่ธอร์ของเรากลับมาฟิตหล่อเหมือนเดิมแล้ว 7 กรกฎาคมนี้ที่โรงหนังครับ ต่อมากับเรื่องที่ 6 ครับเป็น series She-Hulk นะครับ สามารถดูได้ทาง Disney Plus แต่ยังไม่ประกาศออกมาว่าจะฉายวันไหน ก็รอติดตามชมข่าวสารกันต่อไป ต่อมากับเรื่องที่ 7 ครับ Spider-Man Across the Spider-Verse เป็นแอนิเมชันต่อเนื่องจากภาคที่แล้วเรื่องราวของ Miles Morales กับแก๊งเพื่อนๆของเขานะครับ Spider-Verse ทั้งหลาย และก็แน่นอนโผล่มาแล้วตอนท้ายตอนที่แล้วนะครับ กับ Spider-Man 2099 ภาคนี้น่าจะได้เห็นกันมากขึ้น รอชมกันได้ที่โรงหนัง 13 ตุลาคมนี้ เรื่องที่ 8 ครับกับ Black Panther Wakanda Forever นั่นเอง หลายๆ คนสงสัยว่าใครจะมาเล่นแทนเป็น Black Panther นะครับ ยังไม่มีนักแสดงมาเล่นแทนนะ Chadwick Boseman ของเรา เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวากันดาล้วนๆ ก็รอไปติดตามชมกันวันที่ 10 พฤศจิกายน ต่อมากับเรื่องที่ 9 ครับเป็น series What If Season 2 นั่นเอง เราจะได้เห็น Guardians of the Multiverse อีกหรือเปล่า ซอมบี้จะกลับมาอีกไหม แต่ที่แน่ๆ คนนี้มาแน่นอนกับ The Watcher หรือว่าจะเป็นตัวนี้ยังไม่ตายแล้วกลับมาใหม่กับ Infinity Ultron ก็รอติดตามชมได้ครับ ยังไม่ประกาศว่าจะฉายวันไหนนะ และเรื่องที่ 10 ครับ เรื่องสุดท้ายของปี 2022 กับ The Guardians of the Galaxy Holiday Special จะเป็น series นะครับ ฉายทาง Disney Plus อันเนี้ยน่าจะเป็นเรื่องราวต่อเนื่องไปเพื่อรอรับ Guardians of the Galaxy Volume 3 ในปี 2023 ก็รอติดตามชมกัน น่าจะเป็นช่วงคริสต์มาสแหละ เพราะว่ามันเป็น Holiday Special Marvel จัดให้เต็มอิ่มเลยปีนี้ 10 เรื่องด้วยกันทั้งหนังแล้วก็ series นะครับ แต่มีเรื่องเนี้ยเขาบอกว่าจะฉายปีนี้แต่ไม่แน่อาจจะยังถ่ายทำไม่เสร็จกับ Secret Invasion แต่คนที่ผมคิดถึงมากที่สุดเลยนะ ก็คือคุณปู่ของเรานั่นเองสแตนลีย์ถ้าคุณปู่อยู่ก็คงจะสนุกมันกว่านี้อีกหลายเท่าเลย แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าที่ Ten Cave House of Toys.